ทางเซลล์เนี่ยเขามีการแอบกระซิบมานะครับ เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเซลล์เนี่ยเขาจะหาค่าขนมนะ แต่ก่อนเนี่ยนะครับผมเคยดีลกับทางเซลล์แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ให้ส่วนต่างเซลล์หลังนึงอาจจะ 10% 15% อะไรก็แล้วแต่ญาติถอดแว่นตานะ ผมมองแบบไม่ได้ผ่านแว่นนะผมว่าสวยมาก
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ยิ่งพรมที่เอามาวางนี่ อันนี้พี่น่าจะเลือกเองพรม
ใช่ใช่อันนี้ก็แฟนซื้อมาครับ
โอ้ยสวยเลยครับคุมโทนดีมากเลย
<laughs> ครับผม ครับ
สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์ศิริราชราชพฤกษ์หลังนี้เลย โครงการโกลเด้นทาวน์ศิริราชราชพฤกษ์นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการใหม่ๆเลยคุณผู้ชม ซึ่งในโครงการเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยมีใครอยู่เลยนะครับ แล้วก็ในซอยบ้านคุณลูกค้าผมนี่เลย ยังไม่มีใครอยู่เลยนะครับ โครงการนี้สร้างมาได้ประมาณ 1 ปีโดยประมาณนะครับ แล้วก็ทางโครงการนะ เมื่อเวลาซื้อบ้านเสร็จโอนบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางเซลล์เนี่ยเขามีการแอบกระซิบมานะครับ เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเซลล์เนี่ยเขาจะหาค่าขนมนะ เซลล์ก็จะบอกว่าอยากต่อเติมไหมอยากทำนู่นทำนี่ไหมอยากติดผ้าม่านอยากติดวอลเปเปอร์อยากทำอะไรไหม เขาจะมีทีมช่างส่งมาสุดท้ายแล้วนะครับ ทางเซลล์นี่แหละเขาก็จะดีลกับทางผู้รับเหมาหรืออื่นๆนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยปัจจุบันนะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลย คุณจะเข้า Google เข้า YouTube เข้า Facebook เดี๋ยวนี้มีผู้รับเหมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวเลือกเยอะมาก แต่ก่อนเนี่ยนะครับผมเคยดีลกับทางเซลล์แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ให้ส่วนต่างเซลล์หลังนึงอาจจะ 10% 15% อะไรก็แล้วแต่ ในส่วนนี้เซลล์ก็อาจจะกินเปล่านะครับ แต่ปัจจุบันมีตัวเลือกเยอะมากขึ้น และท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็สามารถมี choice ได้มากขึ้น ตรงนี้นะครับเป็นการที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ได้เห็นคุณภาพ ได้เห็นผลงาน แล้วก็เห็นเขาเรียกว่าอะไร ความที่จะเสร็จงานด้วยนะครับ ก็คือการเสร็จงานนี่รวมไปถึงความซื่อสัตย์นู่นนี่นั่นนะครับ องค์ประกอบพวกนี้หาได้จากนะครับข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมาย ซึ่งท่านเจ้าของบ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เซลล์ส่งข้อมูลให้ เดี๋ยวเราไปฟังจาก ท่านเจ้าของบ้านนะครับว่าหลังนี้นะครับเมื่อเซลล์ส่งให้แล้วมีการวิเคราะห์ยังไง และทำไมถึงเลือกส.แสงทองการช่างไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวครับ ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อออฟครับ
พี่ออฟนะครับผมโบ๊ทนะครับ
ครับผม ครับ
พี่ออฟครับเมื่อกี้เราคุยกันคร่าวๆ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังนี้ผมเคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นกำลังทำอยู่เลย
ครับ อ๋อครับ
แต่ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ก็เห็นว่ามีช่างมาติดผ้าม่านติดฟิล์ม
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะยังไม่ได้เข้าอยู่เหรอครับ
ครับ ยังเลยครับทำไปก่อนแต่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่จริง
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ทีนี้ครับ
ครับ
อยากให้เล่านิดนึงว่ารู้จักเราเนี่ยมานานหรือยัง
ครับ
แล้วก็ช่องทางไหนบ้างครับ
จริงๆก็รู้จักทางแสงทองมาน่าจะปีสองปีได้แล้วนะครับก็คือดูมาจากทาง YouTube เมื่อก่อนเราก็ ยังไม่ได้ซื้อบ้านอะเนาะเราก็ดู YouTube ไปเรื่อยแล้วอยู่ๆมาวันหนึงก็เหมือนมีเรื่องของการต่อเติมเนี่ยที่โดยคุณโบ๊ทไปอัด
ครับ
YouTube ไว้อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วก็ได้เริ่มรู้จักมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ครับ อืมครับประมาณ1-2
ครับผม
ปีเลย
ประมาณนั้นครับ
รู้จักก่อนที่มาซื้อบ้านหลังนี้ไหมครับ
ใช่ครับรู้จักก่อนที่มาซื้อที่นี่เพราะว่าที่นี่เพิ่งเปิดได้ประมาณปีหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือรู้จักคุณโบ๊ทก่อนที่โครงการเนี้ยจะสร้างขึ้นมาอีก
อ๋อครับผมแล้วตอนนั้นแอบเลือกผู้รับเหมาในใจไว้หรือยังครับ
ครับผม ก็จริงๆพอจังหวะที่เราที่นี่สร้างเนอะเราก็มาจองกับที่นี่เนี่ยเราก็ดูคุณโบ๊ทต่อมาเรื่อยๆเนี่ยแหละแล้วเราก็เออตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละว่าเราจะทำกับทางคุณโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
อ่า
ครับแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าทางพอเราโอนบ้านเสร็จเนี่ยนะฮะทางเซลล์ที่ขายบ้านให้เรา
ครับ ครับ ครับ
เขาก็มีการส่ง
ครับ
ผู้รับเหมาส่ง
ใช่
option มาให้เราได้เลือก
อ๋อใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ตัวผมเนี่ยก็คือหลังจากที่โอนบ้านเสร็จเนี่ยตอนนั้นก็คือทางโครงการเขาจะมีช่างที่รับต่อเติมอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มาบอกว่ามีเจ้าไหนบ้างถ้าลูกค้าต้องการจะต่อเติมเนี่ยเขาก็จะมีทีมให้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
มีอยู่ประมาณสองสามบริษัทประมาณเนี้ย
ประมาณ2-3เลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าคือตอนนั้นคือเหมือนเราตัดสินใจไปแล้วแหละว่าจะทำกับทางแสงทองก็เลยไม่ได้เปลี่ยนใจก็เลยยังรอจนกว่าบ้านจะเสร็จแล้วก็ติดต่อไปทางแสงทองครับ
ครับ อืม ครับเจ้าที่เซลล์เขาส่งมาให้เนี่ย
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นแบบว่าเขาล็อกสเปคหรือว่าแบบล็อกเจ้ากันของโกลเด้นเลย
อ๋อก็ น่าจะประมาณนั้นครับผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้อยู่วงในเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไงกันครับ
อ๋อ แต่ว่าเจ้าที่เขาส่งมาให้ก็คือทำหลายหลังในโครงการอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่ก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะใช้กับเจ้าสองสามเจ้านั้นแหละครับ
สองสาวเจ้าที่ดีลกับทางเซลล์ประจำ
ใช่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 
อ๋อโอเคครับแต่ว่าพอเขาส่งมาให้เสร็จพี่ก็ยังเลือกสอแสงทองอยู่
ครับ ใช่ก็คือมั่นใจเราก็คือมั่นใจกับแสงทองแล้วกันไหนๆเราก็ติดตามมานานก็อยากจะใช้บริการดูสักครั้งว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับต้องขอบคุณมากๆเลย
ครับผม ครับ ยินดีครับ
นะครับทีนี้ตอนนั้นนะครับที่เลือกสอแสงทองไปแล้วแล้วก็ในระยะเวลาในการที่แบบจองเข้ามาเนี่ยใช้ระยะเวลาในการจองประมาณช่วงเดือนไหนครับ
ครับ ครับ จริงๆผมโอนบ้านเนี่ยช่วงธันวาผมก็ติดต่อไปจองเดือนธันวาเลย
ธันวา อ๋อครับ
แล้วก็ได้คิวมาเนี่ยได้คิวก็คือได้คิวมาวัดสำรวจหน้างานเนี่ย
ครับ
ช่วงปลายเดือนกุมภาเลย
โอ
ค่อน้ข้างนานเหมือนกัน
นานเลยคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ตรงนี้ตรงนี้อาจจะเป็นต้องบอกว่าอาจจะเป็นแบบ ปัญหาได้นะเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยถ้าแบบว่าไม่ได้แบบ respect เราหรือ loyalty เราขนาดเนี้ยเขาอาจจะไม่รอเรานะ
ครับ ครับ
นะฮะถึงแบบรอประมาณ2เดือนเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับรอเพื่อที่จะให้มาสำรวจคุณผู้ชมเพราะว่าคิวสำรวจเราเนี่ยบางทีนะถ้าแบบ ต้องการสเปคแบบนี้หรือหมู่บ้านนี้หรือ ลูกค้าสะดวกเฉพาะวันเวลานี้
ครับ
อาจจะต้องรอนานหน่อย
ครับ
นะครับแต่ถ้าลูกค้าบางท่านอันนี้ขอขายของก่อนนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าบางท่าน ไม่ได้เลือกวันเวลาแบบ fix ตายตัวจนเกินไป เช่น เอาวันไหนก็ได้แต่ขอเป็นเวลานี้ ตรงนี้เนี่ยจะหาคิวให้ได้เร็วนะครับ แต่ถ้าล็อกวันเวลานะครับ
Okay.
อาจจะต้องรอนานนิดนึง ตรงนี้ต้องขอโทษพี่จริงๆนะครับ
ครับผม
แล้วทีนี้ตอนที่แบบหลังจากนั้นมาสำรวจหน้างานแล้ว
ครับ
โปรเจกต์ส่งไปเสนอราคาให้
ครับ
นะครับ แล้วพี่ก็ตกลงเซ็นสัญญา ตรงนี้ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเซ็นสัญญา
ก็หลังจากที่มาวัดหน้างานเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ2-3อาทิตย์ที่ว่าช่วงนัดเซ็นสัญญาแล้วก็ไปเลือกกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณ2-3อาทิตย์
ครับ ครับ 2 ถึง 3 อาทิตย์
ใช่ใช่ใช่
โอเค ก็คือเวลาถ้าเราส่งใบเสนอราคาให้คุณลูกค้าแล้วต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนมาสำรวจเสร็จแล้วก็กลับไปทำใบเสนอราคา
ครับ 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 ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้า
ครับ อ่าครับ
ประเมิน นะครับ ดูว่าตรงไหนปรับเปลี่ยนตรงไหนต่อรองได้
ครับ
นิดนึง
ครับผม
นะครับ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็ตกลงเซ็นสัญญานัดกัน
ใช่ ครับใช่
วันที่เซ็นสัญญาก็จะไปแนะนำ
กระเบื้องครับ
กระเบื้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นแบบนี้เลย
ครับผม
โอ้หลังนี้ผมชอบกระเบื้องพื้นมากคุณผู้ชม เป็นกระเบื้องขนาด 40คูณ40 ที่มันไม่ลื่น แล้วมันก็แบบคุม mood and tone สวยมาก
ครับผม
เยี่ยมมากเลยครับ อันนี้เลือกเองไหมครับ
<laughs> ก็เลือกเองด้วยแล้วก็มีทาง project planner ที่เขาแนะนำด้วยครับว่ามันควรจะเป็นสีอะไรไซส์ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ๋อเขาแนะนำด้วย โอเคครับ
ครับ
ผมเห็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี้ก็โปรเจกต์ช่วยแนะนำไหมฮะ
ครับ ใช่ครับก็ช่วยแนะนำครับใช่
ครับ แล้วกระเบื้องผนังด้วยไหมครับ
ก็เหมือนกันก็คือช่วยแนะนำหมดเลยเพราะว่าตัวผมเนี่ย
อ่า
แรกเริ่มเดิมทีก็คือผมจะมีแค่สองอันนี้
ครับ
มีหน้าบานอยู่ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้มัน match กับกระเบื้องแล้วก็พื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็เลยได้เป็นที่มาของตัวเนี้ยครับ
ขออนุญาตถอดแว่นตานะ ผมมองแบบไม่ได้ผ่านแว่นนะผมว่าสวยมาก
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ยิ่งพรมที่เอามาวางนี่ อันนี้พี่น่าจะเลือกเองพรม
ใช่ใช่อันนี้ก็แฟนซื้อมาครับ
โอ้ยสวยเลยครับ
<laughs> ครับผม
คุมโทนดีมากเลย
ครับ
นะฮะ วันนี้เราไปเซ็นสัญญาเนี่ยเราจะแนะนำกระเบื้องด้วยเพราะว่ากระเบื้องพื้นนะครับกระเบื้องเคาน์เตอร์กระเบื้องผนังเนี่ยสามอย่างนี้จะต่างกันหมดเลยนะ จะไม่ได้เอามาปนกัน แล้วก็ไม่สามารถใช้แทนกันได้นะ เช่นเอาผนังมาปูพื้นก็ไม่เหมาะนะฮะเพราะกระเบื้องผนังมันจะไม่สามารถรับน้ำหนักได้เหมือนกระเบื้องพื้น
Okay.
หรือจะเป็นกระเบื้องเคาน์เตอร์ก็เถอะ
ครับ
นะครับ ก็เป็นส่วนใครส่วนมันนะครับ
ครับผม
หลังจากที่เซ็นสัญญาแล้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่วันเซ็นสัญญาเซ็นประมาณช่วงเดือนไหนครับ
เซ็นสัญญาน่าจะประมาณ
มีนาไหมฮะ
ประมาณมีนาครับใช่
ประมาณนั้น
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้น
วันที่เราถ่ายคลิป วันที่เราถ่ายคลิปกันดีกว่า
ครับ
อันเนี้ย ชัวร์กว่าเซ็นสัญญากันประมาณมีนา
ครับ ใช่ครับ
วันที่ถ่ายคลิปนี่วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่ 13
ที่เท่าไหร่ 13 พฤษภาพรุ่งนี้เลือกตั้ง
พฤษภา ใช่ครับ ใช่ครับ
พรุ่งนี้เราจะไปเลือกตั้งกันแล้ว วันอาทิตย์เรามาสัมภาษณ์กันวันเสาร์ 13 พฤษภา
<laughs> ครับ ครับ ใช่ ครับ
เซ็นสัญญามีนาเราส่งมอบงานไปประมาณเดือนไหนครับพี่
ครับ ส่งมอบงานก็ช่วงเนี่ยครับช่วงต้นเดือนนี้ที่ว่ามีเข้ามาเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
แจ้งนัดว่าจะเข้ามาถ่ายทำอะไรเงี้ยครับก็คือช่วงต้นเดือนนี้แหละครับ
อ๋อ ต้นเดือนพฤษภา
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเซ็นสัญญามีนาใช้เวลาในการทำอ่ะผมตีไปสักกลางมีนาแล้วกันคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ไปถึงกลางเมษาแต่กลางเมษาติดสงกรานต์อีกสัปดาห์หนึ่งนะ
ใช่ใช่
วันหยุดนักขัตเข้าไม่ได้
ใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์เข้าไม่ได้
ใช่ครับ
คือเดือนหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมเอาง่ายๆเลยว่าเข้าทำได้สัปดาห์ละ5วันถ้าไม่รวมวันหยุด
ครับ
นะฮะถ้าแบบเต็มๆเลยเดือนหนึ่งมี4สัปดาห์ก็5 4 20 20วันเจอสงกรานต์ไป7ก็เหลือ13แล้วเดือนหนึ่ง
ครับ
นะครับโดยรวมคุณผู้ชม
ใช่
เราเนี่ยใช้ระยะเวลาการทำประมาณตีไปสักถ้าวันทำการก็ไม่เกิน30วัน
ครับได้
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะประมาณไม่เกิน30วัน
ครับ
นะครับขอถามอีกนิดนึงนะครับพี่เกินสัญญาไหม
ได้ครับ ไม่เกินครับไม่เกินไม่เกินระยะเวลาในสัญญา
ไม่เกิน ครับผมก็เสร็จตรงตามสัญญา
ครับ ใช่ครับ
เรียบร้อย
ครับผม
โอเคครับอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้ทีนี้เนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วอยากจะให้ฝากกับ
ครับ
คุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปหรืออาจจะดูเหมือนพี่อยู่เช่นแบบว่าดู2ปีแล้ว
ครับ
กำลังจะซื้อบ้านกำลังจะตัดสินใจช่วย
ครับผม ครับ
แนะนำให้หน่อยครับ
ได้ครับจริงๆก็ บริษัทที่เขาทำรับเหมาจริงๆมันก็มีอยู่หลายเจ้าเนอะจริงๆคิดว่าแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมี
ครับ
standard หรือมีคุณภาพอะไรที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะเราเนี่ยเป็นผู้ที่มาใช้บริการก็ควรจะศึกษานิดนึงนะครับว่าบริษัทไหนน่าเชื่อถือบริษัทไหนสเปคอะไรเป็นยังไงน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
Okay.
ก็หลังจากที่ คิดได้แล้วก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเจ้าไหนเหมาะสมอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ครับ
ได้ครับก็ไม่ได้ชี้นำนะให้ไปพิจารณาเอาก็ดูจากผลงานแล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแอบเห็นข้างนอกสวยมากลมดีมากตอนนี้
ครับผม อ๋อ ครับผม
คือลมมันโฟลว์มาก
อ่าครับ
เนาะ อากาศถ่ายเทดีไหมพี่
ดีครับดีดีเพราะว่าไม่ได้ปิดทึบด้วย
ดีมากเลย นี่คุณผู้ชมอันนี้ขออนุญาตพี่นะครับขออนุญาตพี่นำเลยครับ
ครับ ได้ครับได้ครับเชิญ อ่ะเชิญครับ
นี่เลยครับถ่ายกันแบบเรียวๆเลยนะฮะเรียวๆตรงนี้เปิดโล่งเลย
ครับผมเห็นไหม ครับ
ลมเนี่ยเข้าแบบเต็มๆเลยคุณผู้ชมนะครับผมเนี่ยแต่ก่อนนะมาต้องบอกว่าเคยแนะนำไปเมื่อประมาณสักปี2ปีที่แล้วผมบอกว่าอย่าไปปิดเลย
ครับ
ทำหลังคาเนี่ยยื่นออกมาสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วอีกครึ่งหนึ่งก็เปิด
ครับผม
ปัญหาก็คือเวลาฝนตกเนี่ยตรงนี้เปียก
อ่าเปียกใช่ครับ
แต่ว่าไม่ท่วม
ไม่ท่วมครับ
เรามีโฟลเดน
ใช่เพราะเพิ่งฝนตกไปเมื่อ2-3 วันที่แล้วก็ปกติดี
ปกติดีเลย
ใช่ครับน้ำก็ไหลปกติไหลทัน
ไหลทันอยู่นะครับตรงนี้มีการเห็นแอบว่า
ครับ ครับ
drop step ด้วย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ยกขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ยกขึ้นเสร็จแล้วก็ drop ลงมา
ครับผม
แล้วก็คอห้องครัวก็ยกขึ้นหน่อย
ครับผม
ตรงนี้โอเคคุณผู้ชมเพราะว่าเป็น
ครับ
step ที่เรา ก็สามารถทำให้ได้นะตรงนี้เราไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยเราทำให้ได้ถ้าคุณลูกค้า request เราทำได้นะครับ
ครับ ครับผม
โอเคแล้วก็เห็นปลูกต้นไม้ด้วย
อ๋อใช่ครับ
นี่มินิมอลสวยเลย
เอามา เอามาแขวนไว้ จริงๆแขวนไว้หน้าบ้านแต่อันนี้แดดมันแรงก็ลองย้ายมาหลังบ้านดูก็ดูเข้ากันดีอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ก็เลยทิ้งไว้เลย
ดีเลยครับสวยเลยใครจะเอาไอเดียของทางพี่เขาไปใช้ก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมีของเล็กน้อยๆมามอบให้นะครับรอสักครู่นะครับ
<laughs> ครับผม ครับ ครับผม ได้ครับ
แล้วรอแบบนี้มุมนี้ไป นี่นะครับ
ครับ
โอเคครับนี่เป็นของเล็กน้อยๆนะครับขอบคุณที่เป็นลูกค้ากันแล้วก็เรายังรับประกันอีก1
ครับผมได้ครับ ได้เลยครับ
ปีเต็มถ้ายังไงก็สามารถแจ้งได้ถ้ามีปัญหานะครับ
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ